สวัสดีค่ะ สองนำ channel นะคะ คลิปนี้แม่เนตรจะพาทุกท่านมาเที่ยวยังจังหวัดนราธิวาสค่ะ ตอนนี้นะคะแม่เนตรอยู่ที่อำเภอเจาะไอร้องนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปอำเภอสุขิรินค่ะ ชมบรรยากาศข้างทางของจังหวัดนราธิวาสนะคะ จังหวัดที่อยู่สามชายแดนภาคใต้นะทุกคนว่าบรรยากาศข้างทางของเขาจะมีอะไรบ้างนะคะ จังหวัดนราธิวาสนะคะ เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคใต้ของประเทศไทย ซึ่งเป็นจังหวัดอยู่ชายแดนใต้สุดของประเทศนะคะ มีอาณาเขตติดต่อประเทศมาเลเซีย ตั้งอยู่บนชายฝั่งทะเลตะวันออกของแหลมมาลายู ห่างจากกรุงเทพนะคะ ทางรถยนต์ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า กิโลเมตรค่ะ
ทางรถไฟนะ
มีนะที่มันเหลืออยู่สองอันน่ะ
รถไฟมาหนูไฟว่างมารถไฟ
ดีนะสี
เร็วมากเลย นี่จะเป็นทำถนนนะคะ ไฟหวังวิ่งเลย ตามรถคันนั้นไป เราไม่ต้องปิดปิดป้ายทะเบียนเพราะว่ารู้จัก
ตลอดเส้นทางนะคะที่ขับรถในถนนสามชายแดนนะคะ ก็จะมีทางเป็นจุดตรวจแบบนี้นะคะ ก็จะอยู่บริเวณโรงเรียน มัสยิด หรือว่าวัดนะคะ จังหวัดนราธิวาสนะคะ มีทั้งหมด สิบสาม อำเภอค่ะ ได้แก่ หนึ่ง อำเภอเมืองนราธิวาสนะคะ สอง ตากใบ สาม บาเจาะ สี่ ยี่งอ ห้า ระแงะนะคะ หก รือเสาะ เจ็ด อำเภอศรีสาคร แปด อำเภอแว้งค่ะ เก้า สุขิริน สิบ อำเภอสุไหงโกลก สิบเอ็ด อำเภอสุไหงปาดี สิบสอง อำเภอจะแนะ และก็ สิบสาม อำเภอเจาะไอร้องค่ะ ชาวจังหวัดนราธิวาสนะคะ ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เช่นการทำนา การเพาะปลูกพืชทางเศรษฐกิจก็คือยางพารานะคะ ลองกอง เงาะทุเรียนเป็นต้นค่ะ พืชที่สร้างชื่อเสียงของนราธิวาสคือลองกองบ้านซีโป ตันหยงมัดนะคะ มีรสชาติหวาน นุ่มหอมอร่อย สามารถขายได้ราคาดีค่ะบริเวณข้างทางนะคะ ก็จะมีชาวบ้านขายน้ำมันนะคะ ทุกคนเป็นแกลลอนเป็นลิตรนะคะ ราคาก็ค่อนข้างถูกเลยค่ะ มีขายเกือบทุกบ้านเลยค่ะ จังหวัดนราธิวาสนะคะ มีพื้นที่ทั้งหมด สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสามสี่ศูนย์ ตารางกิโลเมตรนะคะ อันดับของพื้นที่อยู่ที่ลำดับที่ สี่สิบเก้า ของประเทศค่ะ มีประชากรทั้งหมด แปดแสนเก้าพันหกร้อยหกสิบ นะคะ อยู่ในลำดับที่ สามสิบ ความหนาแน่นของประชากรอยู่ที่ลำดับที่ สิบแปด ค่ะ จากการสำรวจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ
เป้าปี
ความขวัญประจำจังหวัดนะคะ นราธิวาสราชตำหนัก ชนรักศาสนา นราทัศน์เพลินตา ปาโจตึงใจ แรงใหญ่แร่ทอง ลองกองหอมหวานค่ะ
จับมั่วกันอยู่เลย
จับอย่างอื่น
จะมั่วจริงอยู่จ้ะ
จริงเหรอคะ จุดตรวจอีกแล้ว จะเป็นจุดตรวจ นี่นะคะเราก็มาถึงสุไหงโกลกนะคะ จุดนี้นะคะก็จะเป็นด่านศุลกากรสุไหงโกลกนะคะ ข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเป็นประเทศมาเลเซียค่ะ ในสามชายแดนภาคใต้นะคะ ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่หลายๆคนเข้าใจนะคะทุกคน แม่นิดก็อยากจะเชิญชวนให้เพื่อนๆมาลองเที่ยว ในสามชายแดนภาคใต้ของเราดูนะคะ ก็มีความสนุก มีธรรมชาติที่สวยงาม แล้วก็มีสถานที่ที่น่าสนใจให้เที่ยว หลายที่เลยค่ะ ทางช่องสองนำ channel นะคะ ก็ยังอยู่ที่จังหวัดนราธิวาสอีกหลายคลิปนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้สองนำ channel ด้วย คลิปนี้ไม่ได้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ